โอเคท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าค่ายเกมของ พี จี เป็นเกมอ่าสาวถ้ำลูกรักลูกโปรดของใครๆหลายๆคนนะท่านผู้ชมก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกันด้วยนะอยากให้เล่นเกมอะไรก็แค่บอกนี่ท่านผู้ชมคอมเมนต์ได้เสมอแต่ไม่คอมเมนต์แล้วบอกว่าแอดไม่ทำเกมให้เลยปัดโทแบบนี้มันจะได้ที่ไหนล่ะชึบโอ้โหไม่มีลงเออลงมาขอแจ็คคู่แค่นั้นแหละแจ็คเต็มเต็มเลยแจ็คเต็มเต็มเลยไอ้เขียวไอ้เขียวยังมีได้ไปต่อไอ้เขียวยังได้ไปต่อไม่ big win ว่ะ bet สิบนี่มันดีจริงๆเลยนะเวลามันไหลเนี่ยมันแบบบึ้มบั้มเอ็กจ่าเลยนะผู้ชมแต่พอเวลามันเงียบนี่โอ้โหจะเงียบทำไมนักหนาเนี่ยสิบคู่สิบคู่ไม่ลงว่ะงั้นอัพ bet ยี่สิบโอ้ยมี bet สิบหกด้วยตอนนี้ท่านผู้ชมก็ต้องอัพ bet สิบหกหน่อย bet แปลกๆเผื่อมันจะลั่นนะชึบอือหือไม่มีลงว่ะแจ็คโอ้โหแจ็คไม่มีลง bet สิบหกนั่นเนี่ย bet สิบเอ็ดนะน้องเกรงใจหน่อยนะจ๊ะวันนี้กำไรต้องมาแล้วแหละเมื่อวันสาวถ้ำไม่มาวันนี้ก็ต้องมาท่านผู้ชมสาวถ้ำเป็นชีวิตจิตใจแอดมีเงินอยู่แปดร้อยบาทเอ้ยมีเงินอยู่เท่าไหร่วะมีเงินอยู่สามร้อยบาททั้งเดือนท่านผู้ชมแอดว่าจะไปซื้ออะไรนะอ่าจะทำยังไงได้ให้ใช้ถึงสิ้นเดือนใช่ไหมแอดว่าจะจ่ายแบบซื้อข้าวเหนียวซื้อมาม่าตุนไว้ท่านผู้ชมส่วนส่วนที่เหลือนะมันจะเอาไปลงทุนกับสาวถ้ำแอดเห็นใน TikTok โอ้โหแล้วมาดูสภาพตัวเองคือไม่ไหวเลยขำตายหาเลยท่านผู้ชมอุ้ยแจ็คมันลงเป็นสิบทำไมวะมันจะไหลได้ยังไงเนี่ยอุบาท bet สิบหกก็แปดร้อยเราก็เทไปเลยดิเราเชื่อมันว่ามันต้องมีกำไรแบบดอกแรกอะดอกแรกก็รู้เรื่องได้ท่านผู้ชมถ้าโอกาสมันจะให้มันมีนะสิบโอเคสิบได้ไปต่อว่ะแจ็คคู่แจ็คก็ได้ไปต่อท่านผู้ชมไอแดงไหมไอแดงหนึ่งสามโอ้โหโอ้โหไอแดงไอแดงกูเกือบละไม่เข้าได้อย่างไรเวนโอ้โหเอ็งทำแบบนี้ ชึบ โอ้โห อีกห้า โอ้โห อีกสี่ โอ้โห อีกสาม โอกาส โอ้โห ฟรีในฟรีก็เกือบลงแต่ไม่ลง โอ้โห สิบ สิบดี สิบดี เฮ้ย โอ้โห สิบไม่มาว่ะ เรียบร้อยอีกแล้ว ทำไมวันนี้ พี จี มันไม่รุ่งเลยวะ มันเป็นอะไรเนี่ย อื้อหือ ดูจังยับเลยนะ ชึบ ชึบ โอเคท่านผู้ชม สิบ ไอ้ม่วง สวย แต่ไม่มีลายไหลนี่นะ โอเค มี มี โอ้โห เปลี่ยนเป็น เฮ้ย อ้าว นึกว่าจะไหล ไอเวน ถ้าไหลนี่ได้ลุ้นฟรีเลยนะ โอ้โห ไม่ไหลด้วย โอ้โห เจ็บจี๊ด แจ็ค หืม หมั่นไส้ลายจ่ายยากๆจัง ของฟรีก็ลงยาก หาฟรีเกมก็หายาก มันจะให้แอดเล่นยังไงวะวันนี้เนี่ย เล่นไม่ขึ้นเลยวะ ไม่มีเริ่มจะไม่มีดวงกับสาวถ้ำอีกแล้ว เอ้ย กับทุกเกมเลย อุ้ย เนี่ย ขนาดแจ็คคู่มันยังไม่ลงเลย เริ่มจะไม่มีดวงแล้วท่านผู้ชมกับ ไอเนี่ย สาวถ้ำท่านผู้ชม ดูเด้ เบ็ดสิบ มันจะสู้ข้าได้หรือเปล่า อ่านนั่นไง มันเล่นทีเผลอ หลอกให้ข้าซื้อ และให้ศูนย์บาทแน่เลยทรงนี้นะท่านผู้ชม ยัง ไฟฟ้าเหรอ ไม่น่าจะได้นะ แต่ไหลสวยอะ ขอเถอะ ดอกเดียวเอง นั่นไง รู้อยู่แล้ว ว่ามันต้องไม่จ่ายหน้านั้นให้ มาคิวคู่ คิวคู่มันก็เกือบจะมีหวัง แต่ก็ หวังไม่ได้ กดไปเลย โอ้โห ไม่ว่าจะ โอ้โห ทำไมอยู่ๆเริ่มไม่จ่ายแล้ววะ อื้อหือ ซื้อมาตั้งแพง ดูมันทำดี ดูมันทำเหลือหกร้อย เหลือหกร้อยแบบจ๋าๆด้วยนะ โอ้โห ดอกว่าวลิมตะลิ่งเลย โอ้โห หวังสีเขียวก็สีเขียวไม่จ่าย เรียบร้อยละ ชึบเอ โอเคไอเขียวดิ อื้อหือ หมั่นไส้เวลามันไม่จ่ายเนี่ยนะผู้ชม ชิป สิบสอง สิบสี่ ยี่สิบเลยละกัน มาดอกฟุกหน่อย ฟุก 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 นั่นเนี่ย นั่นเนี่ย อุ้ย ห้าตัว ห้าตัวเป็นยี่สิบ ขอ ขอทุนคืน ขอทุนคืน เกือบ ใจค่ะ นึกว่าจะตายแล้วท่านผู้ชม โอ้โห มาเปิดแบบนี้แล้วเหรอ เปิดที่มันแบบจ่ายยากๆ คันหัวรอเลยท่านผู้ชม มันเป็นอะไรเนี่ยช่วงนี้เนี่ย ยากจังสาวถ้ำ แต่ว่าปลายเดือนวะ ก็ไม่น่าเกี่ยวอะท่านผู้ชม จะบอกว่า คนเล่นเยอะก็ อ่ะ ฟรีในฟรี หวัง หวัง หวังให้รอบหมุนเยอะ หวังให้รอบหมุนเยอะก็ได้ คิวก่อนมา คิวก่อนเลย โอ้โห เค โอเค โอเค ยังไหลอยู่ โอเค ขอ เอ มา เอ เอง ไม่ได้ยาก อ้อฮอ ข้าคิดไว้อยู่แล้ว ว่ามันต้องจ่ายแบบนี้ให้ โถเว้ย มันจ่ายไม่ดีเลยอะ สองร้อย โอ้โห เปลี่ยนขนาดนี้ จะจ่ายได้อย่างไร อ่ะ ขอแค่เขียว ขอแค่เขียว เออ ขอแค่เขียว นี่แหละที่ต้องการ เวนเกือบตาย เกือบหลับกลับมาได้เฉยเลย ดอกสุดท้ายกินหน่อยเหอะ โอ้โห หน้าแดงก็ไม่ให้ เฮ้อ เกือบตายเว้ย อื้อหือ สองพันก็เอานะผู้ชม ก็ดีกว่าไม่ได้แหละ โอเค สามร้อยหกว่ะ ก็มันตั้งเบ็ดสี่สิบแต่เมื่อกี้มันหน้าม่วงเต็มหน้าเลยนะ ไอสิบ ไอสิบไม่มี ไอเบ็ดร้อยละกัน ชึบ มีโอกาสแค่สามดอกที่จะกอบกู้สถานการณ์ได้ ดอกแรกไม่เป็นไร โอ้โห ดอกต่อไปเสียยันรู โอเคท่านผู้ชม สองพัน อย่างน้อยก็ กลับ comeback มาได้ท่านผู้ชม โอเค